คำภาวนานั้นเป็นอุบายธรรมที่ครูบาอาจารย์ให้เราเกิดสมาธิให้มีสติเข้าใจยัง จิตมันจะได้ไม่ฟุ้งซ่านไปไหน ถ้าเราฟุ้งซ่านก็สวดให้มากขึ้นภาวนามาก อย่างหลวงพ่อบางทีก็นั่งว่าคาถาหนึ่งบทบางทีมันยังฟุ้งซ่านกั้นใจว่าคาถาบทหนึ่ง อิติปิโสเนี่ยเราลองทำเนี่ยนั่งทั้งง่วงนะรู้สึกกั้นใจ หายใจลึกๆแล้วกั้นใจว่าอิติปิโสให้จบสิแล้วก็คลายออกหูตาก็จะเปลี่ยนไปแล้วอ้าวลองดูนะเดี๋ยวพ่อจะท่องให้แล้วกั้นใจนะ เราหายใจลึกๆเลยนะเดี๋ยวนับ1 2 3แล้วคือลึกต้องดูทุกคนปฏิบัติคำว่าทำให้เห็นด้วยตัวเองแล้วมันจะพูดถูก อย่างหลวงพ่อนี่เป็นวิชาคือมาพูดให้ฟังเฉยๆฟังสนอหู พูดพ่อพูดดีพูดดีมากเลยพูดดีมากเลยแต่เราไม่ได้ดีเลยเพราะฟังเฉยๆต้องให้เข้าไป แล้วเราไปแก้ อ้าวหายใจลึกๆนะเดี๋ยวนับถึง3สูดลึกแล้วกั้นไว้นะจนกว่าหลวงพ่อท่องจบเดี๋ยวจะท่องสัก3 ครั้งอ้าว1 2 3อิติปิโสภควะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ค่อยๆขายออกให้สุด ขายให้สุดเลยนะอ้าวเดี๋ยวนับถึง3กั้นใหม่นะ1 2 3สูดลึกๆอิติปิโสภควะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ เอาคลายให้สุด ดูอารมณ์ตัวเองนะหายใจลึกๆอิติปิโสภควะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ คลายออก รู้สึกโล่งไหม เบาสงบไหม นี่ก็คือหลัก นี่เห็นไหมเราทำ3 ครั้งก็รู้เอาละอารมณ์ใจแล้วดีหรือไม่ดีนี่ถ้าทำได้อย่างนี้นะวันละ108 ครั้งไม่ต้องใช้เครื่องสำอางนี่กล้าท้าด้วยเอาคอโยมเป็นประกันได้ อ้าวหลวงพ่อเอาคอไปแล้วใครจะเทศมาโถก็ให้มันตายเป็นคนๆไปที่ อ้าวลองไปทำดูนี่กล้าพูดเลยนะ เนี่ยมันจะเปลี่ยนเพราะอะไร เพราะเมื่อ จิตเราที่ได้กลั่นกรองไว้ดีแล้วเปรียบเหมือนน้ำใสอย่างเนี้ยเห็นไหมจะเอาอะไรไปใส่มันก็ใสความบริสุทธิ์มันคือความมันใสของมันอยู่แล้ว แต่มันถูกสิ่งสกปรกไปเจือปนจริงไหม อย่างเงี้ย มันก็เป็นความใสขาวก็คือขาวมันไม่จะไปขุ่นไปไม่ได้